สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนายบุญลือกระบือเต็มขั้นเช่นเคยกับช่วงข่าวสดๆเสิร์ฟจากฟาร์มครับวันนี้จะพามาดูการปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งที่ศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบธกส.บ้านพรสวรรค์จังหวัดสกลนครกันครับซึ่งที่นี่เขาก็ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเป็นพืชทางเลือกที่สามารถสร้างรายได้ทุกๆ15วันเลยล่ะครับคุณผู้ชม แม้ว่าเจ้าหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งจะปลูกกันมานานแล้วก็มีเกษตรกรปลูกกันมากในหลายพื้นที่นะครับแต่ด้วยเป็นพืชอาหารสัตว์และยังเป็นพืชพลังงานทดแทนที่สามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยทำให้ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ได้รับความสนใจโดยเฉพาะที่บ้านพรสวรรค์แห่งนี้นี่เองล่ะครับ เขาก็ทำกันเป็นจริงเป็นจังได้ปรับผืนนาที่มีสภาพดินร่วนปนทรายดินเหนียวแล้วก็ดินลูกรังมาปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเลี้ยงโคจำหน่ายในพื้นที่ของภาคอีสานกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ คุณสยามจำปาวันเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าเนเปียเล่าให้ฟังครับว่าหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเป็นพืชที่ปลูกง่ายและก็ลงทุนน้อยเนื่องจากเป็นพืชที่ปลูกเพียงครั้งเดียวสามารถไว้ต่อและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ต่อเนื่องนาน 6-7 ปี โดยที่ไม่ต้องปลูกใหม่อีกทั้งก็ไม่ต้องดูแลเหมือนพืชหลังนาชนิดอื่นๆที่เคยปลูกมาละครับ
1 ไร่นี่ประมาณ7 ตันครับนี่รอบหนึ่ง7 ตัน 7 2 14 14,000ครับรอบเดียว
รอบเดียว 14,000ครับปีนึงเราตัดได้กี่รอบครับ
ตัดยังไม่หมดครับนี่ ครับเพิ่งตัด ประมาณ6 รอบครับ
หกรอบ
ครับ6 รอบ คิดคำนวณนะครับ6 รอบรอบละหมื่นกว่าบาท
สำหรับการปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งที่นี่ก็จะคล้ายๆกับการทำนาละครับโดยจะใช้รถแทรกเตอร์ไถเตรียมดินและยกแปลงขนาดความกว้าง 80 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างแถวก็ 60 เซนติเมตรจากนั้นก็นำท่อนพันธุ์ทั้งลำวางลงในร่องลำต่อลำแล้วใช้มีดสับให้ลำต้นขาดออกจากกันเป็นท่อนๆแบบนี้นี่เองล่ะครับคุณผู้ชม ก่อนที่จะกลบตามด้วยดินซึ่งการปลูกแบบนี้จะได้ปริมาณผลผลิตมากกว่าวิธีอื่นๆล่ะครับ โดยชาวบ้านเรียกการปลูกแบบนี้ว่าการทำนาหญ้าเนเปียนั่นเองล่ะครับ หลังจากปลูกไปแล้วจะเริ่มให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์วันละ 30-50 นาทีก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศส่วนวัชพืชจะมีในช่วง 2-3 อาทิตย์แรกแต่หลังจากนั้นเมื่อต้นหญ้าสูงขึ้นแสงส่องไม่ถึงพื้นดินวัชพืชก็จะค่อยๆลดน้อยลงนั่นเองล่ะครับ และเมื่อหญ้าอายุครบ 45 วันแล้วจะเริ่มตัดชุดแรกหลังจากตัดเสร็จก็จะบำรุงตอเก่าที่หลงเหลืออยู่ภายในแปลงนี่แหละครับโดยจะให้น้ำและบำรุงด้วยปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยชีวภาพปริมาณ 15 วันก็จะเริ่มเก็บชุดต่อไปได้แล้วล่ะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ผมนายบุญลือกระบือเต็มขั้นกับช่วงข่าวสดๆเสิร์ฟจากฟาร์มต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ